ทำยังไงถึงจะชนะใจเขานะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์ทำนายแบบเน้นๆแน่นๆเลยในเรื่องของความรักนะครับ ใครที่ไม่เคยดูนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับฝากกดติดตามกันนิดนึงนะฮะอันนี้ผมอยู่ในคลาสนะครับ สอน ดูไพ่แบบมืออาชีพนะครับเนี่ยผมดูเลยแบบ5ใบนะฮะ5ใบเลยในจับสดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเมคนะครับทำไงให้พิชิตใจเขาได้นะครับ ชนะใจเริ่มกันที่ใบแรกนะครับใบแรก2ถ้วยมาเนี่ยเอาจริงเอาชนะกันด้วยในเรื่องของความรักนะครับ คุณก็แค่ทุ่มเทใส่ใจนะครับ แล้วก็ให้ความรักกับเขา อันนี้เป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มาดูต่อกันที่ใบที่2นะครับ ใบที่2เนี่ยแน่นอนคุณต้องยอมนะครับ คุณทำอะไรกว่านี้ไม่ได้นะฮะ ได้ Strength ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยถ้าเกิดคุณไม่ยอมแฟนนะครับ คุณไปต่อกันไม่ได้นานแน่ๆนะฮะ คุณต้องทำใจนะครับว่าคุณมีแฟนที่เป็นเผด็จการนะฮะ ถ้าเกิดคุณเข้าใจในจุดนี้ คุณจะอยู่ได้นานนะครับ ใบที่3นะครับนะได้ The Moon นะครับ คุณต้องทำให้มันชัดเจนนะครับ คุณอย่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ เขารู้สึกว่าคลางแคลงใจว่าเฮ้ยคุณมีใครหรือเปล่า คุณมีพฤติกรรมที่ไม่มีความชัดเจนกับเขา ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ และใบที่4นะครับเนี่ยราชาถ้วยคุณต้องดูแลให้เขาอุ่นใจ อิ่มใจ อิ่มท้องนะครับ ก็เรียกว่าเป็นที่พึ่ง เป็นร่มโพล่มไทรให้เขาครับ และเขาจะอยู่กับคุณอย่างยาวนาน และจบด้วยใบสุดท้ายนะครับ แค่คุณยึดถือมั่น ยึดมั่นในตัวเขา และใส่ใจเขา คุณจะได้ใจเขาอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตาม ถ้าใครชอบคำทำนายนี้และเชื่อนะครับ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ